สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งยุวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลน้ำอ่างอำเภอ รอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้ก็ถือว่า เป็นวันปีใหม่ของพี่น้องชาวไทยนะครับ ที่ เราก็จะต้อง อวยพร ให้ซึ่งกันและกันเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทุกท่านครับที่เป็น FC ของลุงบุญส่งหรือพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ และพี่น้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันทั้งโลกนะครับนะ ลุงบุญส่งก็ขออำนวยอวยพรให้กับ พี่น้องชาวไทยทุกๆคนและ พี่น้องของ ประชาชนชาวโลกทุกท่านนะครับนะจง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ในเรื่องของ คำอวยพรที่จะ กราบ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ให้ดลบันดาลให้กับทุกๆท่านนั้น จงรอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ และรอดพ้นจาก ภัยอันตรายต่างๆอุบัติเหตุอุบัติภัยนั้นจงให้ทุกๆท่านนั้นคลาดแคล้วไปจาก อุบัติเหตุต่างๆและให้พี่น้องทุกคนในชาวโลกนี้ จงมีความรักความสามัคคีกันครับขอให้เรื่อง สิ่งต่างๆที่กำลังลุมเล้า ทำให้พี่น้องชาวไทยชาวโลกนั้น กำลังเคร่งเครียดและกำลังเดือดร้อนกันอยู่นั้น ก็ขอให้ สงบยุติลงโดยความรักความสามัคคีกัน อภัยให้ซึ่งกันและกันและมุ่งไปสู่ในเรื่องของ ความอยู่ดีมีสุขกันทั้งโลก นี้ก็ขอให้มีสันติสุขกันขึ้นในเร็ววันครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็ขอให้ยุติลงไปโดยเร็ว และขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้จงดลบันดาลให้กับ พี่น้องชาวไทยชาวพุทธชาว ศาสนาต่างๆนั้นจง ร่วมรักสามัคคีกัน ขอให้ มีใจ ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันแล้วก็อภัยให้กัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะ เป็นสันติสุขของโลก นี่คือในเรื่องของ คำอำนวยอวยพรของลุงบุญส่งที่ขอให้ชาวโลกทั้งโลกนี้ นะครับนะมีแต่ความสุขความเจริญกัน ในเรื่องของคำอำนวยอวยพรนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นครับในเรื่องของ การ ให้ในสิ่งดีๆซึ่งกันและกันนั้น ก็จะทำให้ทุกๆท่านนั้นหายเครียดหาย เจ็บป่วยทางใจนะครับ สิ่งที่เราเครียดเราคิด ไม่ตกคิดไม่ออกถ้าเรามีใจ ให้อภัยซึ่งกันและกันนั้นจิตใจของเราก็จะ มีความเบิกบาน มีความ เขาเรียกว่าสุขขึ้นมาในเรื่องของความสงบสุข ในเรื่องของด้านจิตใจ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญครับ วันนี้ลุงบุญส่งก็ จะขอ พูดในประเด็นในเรื่องของการให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งจำเป็นครับ เรา สมควรที่จะ ให้อภัยกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นถ้าหากว่าเราไปถือโทษโกรธแค้น กันอยู่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ใจเรานั้นมัวหมองและทุกข์ลำบากใจ จะคิดอะไรทำอะไรก็คิดแต่ในเรื่องของ ความเครียดแค้นชิงชังนะครับ มุ่งแต่ห้ำหั่นทำลายล้างกัน นี่เป็นสิ่งที่ทำให้คนเรานั้น เขาเรียกว่า อายุสั้นนะครับนะ ในเรื่องของการเจ็บป่วยทางกายและทางใจ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญบรรพบุรุษของเรานั้น จึงมี เขาเรียกว่ากุศโลบายในเรื่องของการอำนวยอวยพรให้กัน สมัยที่ลุงบุญส่งเป็นเด็ก นะครับ เห็นพ่อแม่นะครับนะพูดจากันด้วย ความรักความเข้าใจซึ่งกันและกันเห็น หน้าพ่อหน้าแม่ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดกันด้วยเหตุด้วยผลลุงบุญส่งนั้นก็มีความสุข ใช่ไหมครับ ในทุกวันนี้ โลกของเรานั้นมีแต่ความเครียดแค้นชิงชัง นะครับแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันทำให้ คนทุกๆคนนั้นเกิดความไว้หวั่นเกิดความ ไม่มั่นใจเกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิต นี่เป็นเรื่องที่เราจะต้องใช้หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้ามาในเรื่องของแก้ปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ใจนะครับนะในเมื่อใจเรามีความสุข นะครับกายเราก็มี เขาเรียกว่ามีความแข็งแรงมีภูมิต้านทานของโรค เกิดขึ้นได้กายกับใจนั้นหนีออกจากกันไม่ได้ครับ ในเมื่อใจเราเป็นสุข นะครับนะสิ่งต่างๆที่เรา ประสบพบมานะครับนะที่มันเป็นทุกข์ ก็จะพบในเรื่องของความสุขความเจริญ สิ่งไหนที่มัน เราไม่สามารถที่จะ ไปเขาเรียกว่า ไปบังคับหรือไป แก้ไขมันได้เราก็ต้องปล่อยวางครับ เราจะไปถือมันไว้ทำไมถือไว้ก็หนักถือไว้ก็ รางแต่ทำให้จิตใจเรานั้นนะครับนะ เกิดความเครียด เกิด ร้อนรุ่มเกิดความเขาเรียกว่ากระวนกระวาย สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นสิ่งที่ มันเป็นไปตามเขาเรียกว่า สภาวะของโลกที่มันเกิดขึ้นเราไม่สามารถที่จะไป กำจัดหรือไปแก้ไขปัญหามันได้ก็ต้องปล่อยวางครับ มีในเรื่องของ สิ่งที่เราจะต้องเขาเรียกว่ามีสมาธิมีจิตใจที่เพ่งกสิณเพ่งเล็งไปที่ ความขัดแย้งกันให้คลายความขัดแย้งกัน ขอให้โลกนั้นเกิดความเขาเรียกว่าเกิดสันติสุขเกิดขึ้น ในเมื่อพลังจิตของแต่ละดวงของมนุษยชาติ ทั้งโลกนี้เพ่งไปที่ความขัดแย้งเพ่งไปที่ความไม่เข้าใจกัน ขอให้ลดในเรื่องของ ความอาฆาตมาตร้ายกันความเขาเรียกว่า เข่นฆ่ากันมันก็จะลดน้อยถอยลงและหายไปโดยที่สุดนะครับนั่นก็คือเราช่วยกัน ใช้กระแสจิตของเรานะครับนะ ให้อภัยให้ เขาเรียกว่าให้เกิดสันติสุขเกิดขึ้นในบนโลกนี้ ขอให้พี่น้องชาวไทยและชาวโลกทุกๆท่านพุ่งกระแสจิตนะครับ แผ่ กระแสความเมตตากรุณาเมตตา ให้ซึ่งกันและกันเพื่อจะแก้ปัญหา ในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับในขณะนี้นั้น หายไปโดยเร็วที่สุดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความขัดแย้ง นะครับนะในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ที่เกิดขึ้นก็หายไปจากโลกนี้โดยเร็วที่สุดด้วยเทอญครับ สวัสดีครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้หวังว่า โอกาสหน้าก็คงจะได้พบกับลุงบุญส่งอีกครับสวัสดีครับ